โอเคครับมาดูน้ำมันครับผม วันนี้ก็ได้20ไร่นิดๆครับ
ดูได้ว่าใครเป็นคนเติม <laughs> เติมเองกับมือ
เห็นเห็นอยู่ สนใจ อยากทำก็ติดต่อเข้ามาที่เบอร์โทรนี้นะครับ เซมรถเกี่ยวซิ่งอุดรครับผม
อยากทำหรือโทรเข้ามาปรึกษากันก่อนก็ได้ มาปรึกษากันก่อนก็ได้ครับโทรมาเล่นด้วยกันก็ไม่เป็นไรครับ ทำไม่ทำไม่ว่าครับ
ครับผม ไปดูกันเลยครับ
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight.
ครับก็สวัสดีครับสวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube ฟิล์มอุดรดั้มซิ่งนะครับผม คลิปนี้ก็พามาดูรถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้า dc70g นะครับผม เกี่ยวข้าว ช่วงรอบค่ำครับวันนี้นะครับ อยู่กับรถเกี่ยวข้าวเสี่ยเอ็มรถเกี่ยวซิ่งอุดรครับ วันนี้มาเจอกันรอบค่ำนิดนึงครับผม ช่วงหัวค่ำครับ ส่วนใครที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม YouTube ช่องฟิล์มอุดรดั้มซิ่งด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งไว้เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในเวลาที่ผมอัพคลิปใหม่ๆให้รับชมกันด้วยนะครับผม แปลงนี้ก็เจอน้ำอีกแล้วครับท่านผู้ชม แปลงนี้นี่ผม ลุยเท้าเปล่าเลยครับ เพื่อลงมาเก็บภาพบรรยากาศด้านล่างให้รับชมกันครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาดูข้าวครับผม ว่าสวยไหม โอ้ แปลงนี้ก็สวยครับท่านผู้ชม ดูครับ ข้าวสวยมากครับ แต่เสียอย่างเดียวครับมีหญ้าคอมมิวนิสต์ขึ้นแซมนะครับ นี่ครับ มีหญ้าขึ้นแซมนะครับ เดี๋ยวดูเม็ดข้าวครับผม โอ้เม็ดเต็มดีครับ เม็ดเต็มดีนะครับผม อ่ะได้วิ่งแบบสบายๆอีกแล้วครับผมเสี่ยเอ็มนะครับ แปลงเดียวเลยครับ5 ไร่นะครับ วิ่งกันยาวๆครับผม แบบนี้สบายๆวิ่งจนเพลินเลยครับ โอ้แต่ว่าข้าวนี่หนาดีมากนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูขึ้นรอบเครื่องขึ้นดูรอบเครื่องแล้วก็ การเก็บเกี่ยวนะครับ เดี๋ยวจะไม่พูดมากครับช่วงนี้ก็เป็นประเด็นดราม่ากันเยอะนะครับ ผมก็ยังงงอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าจะดราม่ากันทำไมนะครับ กว่าผมจะทำคลิปให้รับชมได้แต่ละคลิปนี่ไม่ใช่ง่ายๆครับต้องใช้เวลาแล้วก็ ลงทุนทำนะครับ อ่ะไม่เป็นไรครับก็ทำต่อไปครับ ถ้าเราพูดมากเดี๋ยวก็จะหาเราว่าเราโม้นะครับ ก็ให้ดูกันแบบเหมือนรถทั่วๆไปนะครับ ดูเพื่อความบันเทิงนะครับไม่ใช่ว่าจะ มาต่อว่าให้กันนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับคอมเมนต์อย่างสุภาพนะครับผม แปลงนี้ก็มาเกี่ยวช่วงค่ำพอดีครับภาพก็ อาจจะมืดนิดนึงนะครับ ก็ต้องขออภัยในเรื่องภาพด้วยครับ ตกเย็นมานี่ก็จะมืดนะ <laughs> เป็นทุกที่ครับตกเย็นมานี่มืดครับ <laughs> โอเคครับก็พาขึ้นไปดูรอบเครื่องแล้วนะครับ ก็ใช้อยู่ที่ 2,000 นิดๆครับผม วันนี้ก็ ผมให้ดูน้ำมันแล้วนะครับถ้าดูไม่ทันก็ย้อนไปดูได้ครับ วันนี้เติมน้ำมันเต็มถังครับตั้งแต่เช้านะครับ ตอนนี้คือมาเกี่ยว แปลงที่3แปลงที่4นะครับ ก็ ถ้าจบตรงนี้ก็20ไร่นะครับครบ20ไร่นะครับถ้าจบตรงนี้นะครับ น้ำมันเติมเต็มถังนะครับผม เหลืออยู่4ขีดนะครับให้ดูแล้วถ้าดูไม่ทันก็ย้อนไปดูนะครับ อันนี้คือเกี่ยวข้าวไร่ครับข้าว หอมอุบลข้าวหอมภูพานนะครับ วิ่งกันแบบยาวๆสบายๆครับรอบเครื่องต่ำๆนะครับ ถ้าไม่เชื่อก็ย้อนไปดูได้นะครับที่ให้ดูเมื่อกี้นะครับ โอเคครับรอดูการเก็บเกี่ยวครับผม ข้าวนี่หนามากครับ แน่นเลยนะครับ มาแล้วครับ หมดแดงไส้เรียนงานแล้วครับผมมาเนี่ย ไปปล่อยข้าวแล้วครับ ไปครับตามไปดูตอนเทข้าวครับผม อ้าว อ๋อเก็บด้านข้างเล็กน้อยครับ ไปดูกันเลย เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูด้านบนครับ อ่ะขึ้นมาแล้วครับผม โอ้ข้าวออกมาสวยครับ สะอาดดีครับผม นี่ครับ เขาอยู่ไสล่ะ โลดัก โลดัก อ่ะหมดแล้วครับผม โอ้
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวอัดเอา พัก
โอ้เอ็มลอยพ่เย็น <laughs>
เกี่ยวเลี้ยงมาเมื่อไหร่
หลายหมดเลย เอ็มลอยหลายเงี้ยวเลี้ยงเลยสิ <laughs>